ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 836 ใครพูด ฝูงชนรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่ารองหัวหน้าเผ่าซือคงจงใจจัดเตรียมไว้หรือไม่ คนเหล่านี้มีสิทธิธรรมดาสามัญในเผ่าและมีเหล่าผู้อาวุโสที่มีฐานะตำแหน่งสูงสุดด้วย พวกเขามีบางคนที่ยืนอยู่กับรองหัวหน้าเผ่าซือคงตรงนี้มีบางคนที่ยืนอยู่กับเวินเส้าหยีตรงนี้แต่โดยมากก็ไม่ได้ยืนทั้งสองข้าง มีเหล่าผู้อาวุโสบางส่วนถกเถียงกันขึ้น พูดถึงเรื่องนี้ข้าเพิ่งจะนึกได้ว่าตอนนั้นที่ฮูหยินชิวทะเลาะกับหัวหน้าเผ่าในห้องยังดังออกมาว่าอะไรไม่ใช่ลูกชายแท้ๆอะไรมีชู้ ใช่แล้วข้าก็ได้ยินเหมือนกัน ตอนนั้นข้าก็สงสัยว่าหัวหน้าเผ่าน้อยอาจจะไม่ใช่ลูกชายของหัวหน้าเผ่าแต่หัวหน้าเผ่าก็ยืนอยู่ทางหัวหน้าเผ่าน้อยมาตลอดทั้งยังได้ระงับความวุ่นวายทั้งหมดไว้แล้วเรื่องนี้จึงได้จบลงทุกคนล้วนคิดว่าหากหัวหน้าเผ่าน้อยไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่าจะปกป้องหัวหน้าเผ่าน้อยได้ยังไง บางทีหัวหน้าเผ่าอาจจะชอบฮูหยินชิวเกินไป ดังนั้นเมื่อรักไปแล้วจึงรักลูกของคนอื่นเขาด้วยสินะ หัวหน้าเผ่าชอบฮูหยินชิวแต่พวกเจ้าสังเกตเห็นหรือไม่ว่าเหมือนหัวหน้าเผ่าจะไม่ชอบหัวหน้าเผ่าน้อยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหลังจากที่ฮูหยินชิวสิ้นชีพหัวหน้าเผ่าก็เพิกเฉยต่อหัวหน้าเผ่าน้อย ฉะนั้นความหมายของเจ้าก็คือหัวหน้าเผ่าน้อยอาจจะไม่ใช่ลูกชายของหัวหน้าเผ่าจริงๆไม่มีมูลแล้วจะมีข่าวได้ยังไงข้าว่าเรื่องนี้น่าเป็นห่วง หากมีเพียงแค่พวกพ้องของรองหัวหน้าเผ่าซือคงพูดเช่นนี้ก็ยังดีแต่บังเอิญเหล่าผู้อาวุโสมากมายที่ถกเถียงกันอยู่นั้นล้วนเป็นคนที่ไม่ได้ช่วยทั้งสองฝั่งและไม่เคยยืนอยู่ในกลุ่มอำนาจใด เวินเส้าหยีก็ไม่ค่อยเข้าใจภูมิหลังของตัวเองมากนัก เขาคิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นหัวหน้าเผ่าน้อยของเผ่าเทียนเฟินอย่างแท้จริง เมื่อได้ยินพวกเขาพูดเช่นนี้เขาก็เริ่มสงสัยแล้ว ตั้งแต่เล็กจนโตพ่อของเขาไม่เคยมองเขาอย่างจริงจังเลยสักครั้ง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการอยู่เป็นเพื่อนและการดูแลแล้ว เขาเย็นชากับเขามาตลอด ตอนเด็กๆเขาก็เคยสงสัยว่าตัวเองเป็นลูกชายแท้ๆของเขาหรือไม่ หากว่าเป็นลูกชายแท้ๆทำไมเวลาที่เขาบาดเจ็บหนักป่วยหนักแทบจะหมดลมหายใจทำไมพ่อของเขาถึงไม่เคยเป็นห่วงเขาเลย เขาพยายามฝึกฝนวิทยายุทธอย่างเอาเป็นเอาตายบรรลุถึงขั้นสูงสุดระดับ6ตั้งแต่อายุยังน้อยระหว่างนั้นต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใดก็มีเพียงตัวเขาเองที่รู้ ทั้งหมดที่เขาทำก็เพียงแค่อยากให้พ่อชมเชยเขาสักหน่อย แต่ว่าไม่ว่าเขาจะมีความสามารถน่าทึ่งเพียงใดพ่อของเขาก็ยังคงเย็นชาเหมือนน้ำดั่งเคย นาทีนี้หัวใจของเขาปวดร้าว รองหัวหน้าเผ่าซือคงพอใจมากที่ได้เห็นผลลัพธ์เช่นนี้ เขากล่าวต่อไปว่าก็เพราะเจ้าไม่ใช่หัวหน้าเผ่าน้อยของเผ่าเทียนเฟิน ดังนั้น เจ้าจึงสมรู้ร่วมคิดกับเผ่าหยก ทำให้สุดยอดผู้อาวุโสทั้งสี่รวมทั้งลูกศิษย์ฝีมือดีอีก 2,000 กว่าคนถูกหลอกจนเสียชีวิตอยู่ในเผ่าหยก ฝูงชนเกิดความอื้ออึงขึ้นมาอีกครั้ง มีคนที่ไม่กล้าเชื่อ มีคนที่ด่าทอด้วยความโกรธ รองหัวหน้าเผ่าในเมื่อตัวตนของหัวหน้าเผ่าน้อยมีความแตกต่างเพื่อความปลอดภัยของเผ่าเทียนเฟิ่นข้าน้อยคิดว่าจำเป็นต้องคุมตัวหัวหน้าเผ่าน้อยไว้ก่อนเพื่อเลี่ยงไม่ให้เขาทำเรื่องที่ไม่เป็นผลดีต่อเผ่าเทียนเฟิ่นออกมา เอะอะวุ่นวายจนไม่มีที่สิ้นสุด แล้วในเวลานี้เสียงอันดังกังวานก็ดังขึ้นเสียงหนึ่ง ใครบอกว่าเขาไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของหัวหน้าเผ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 837 เข้าข้างคนของตัวเอง ทุกคนต่างพากันแหงนหน้าขึ้นมอง กลับเห็นว่าคนที่มาคือสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวน สีหน้าของสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนเต็มไปด้วยความโกรธเคืองเข้ามาด้วยพลังอันดุดันทั้งร่างแผ่ลมปราณที่คนแปลกหน้าไม่สามารถเข้าใกล้ได้ เบื้องหลังของเขายังมีผู้อาวุโสเฉินซ่งอวีและคนอื่นๆมาด้วย เมื่อเห็นสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนเข้ามาทุกคนก็ล้วนคอหดไปกันหมดถอยหลังไป 2-3 ก้าวอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ จากที่ทุกคนรู้ สุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนขึ้นชื่อเรื่องอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวเขากระทำการใดล้วนอิงไปตามอารมณ์ความพอใจและความโมโหไม่สนว่าเจ้าจะถูกหรือผิดโดยสิ้นเชิง และบังเอิญเขาก็เป็นสุดยอดผู้อาวุโสอีกมีตำแหน่งสูงมากศักยภาพก็บรรลุถึงขั้นสูงสุดระดับ 6 ในเผ่ามีไม่กี่คนที่สามารถจะเอาชนะเขาได้ ดังนั้นเมื่อทุกคนเห็นเขาหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยง แม่งเอ๋ยพูดจามั่วซั่วเมื่อครู่ใครพูดว่าหัวหน้าเผ่าน้อยไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของหัวหน้าเผ่าออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้ เงียบ ทั้งเหตุการณ์เงียบสงบอย่างน่าประหลาด กลุ่มคนเมื่อครู่ที่พูดคุยถกเถียงกันอย่างร้อนแรงก็ไม่กล้าพูดอะไรแม้สักคน เมื่อวันเซาหยีเห็นสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนก็เบ้าตาแดงอย่างอดไม่ได้ เขาได้รับการเลี้ยงดูจากสุดยอดผู้อาวุโสทั้งห้ามาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้สุดยอดผู้อาวุโสจากไป4คนเหลือเขาเพียงคนเดียวแล้ว ในตอนที่เขาตกกระลำบากเวลาที่จนปัญญาที่สุดผู้ที่ยืนอยู่ข้างกายเขาทางนี้ก็เป็นพวกเขามาตลอด อาจจะเป็นเพราะเห็นในของเวินเซาหยีแดงก่ำ ความโกรธของสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนจึงหายไปในพริบตาถูกแทนที่ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเอ็นดูและความอ่อนโยน โอโอ เซาหยีตัวน้อยของข้าอย่าร้องอย่าร้องวันนี้ไม่ว่าใครเพียงแค่กล้าทำให้เจ้าลำบากใจปู่ซ่งก็จะสู้ตายกับเขาด้วยชีวิตแก่ๆนี้ให้ถึงที่สุด ขอบคุณขอรับ เวินเซาหยียิ้มเล็กน้อยในรอยยิ้มมีความขื่นขมเล็กน้อย ซ่งอวีและผู้อาวุโสเฉินก็ส่งรอยยิ้มอย่างเป็นมิตรให้ด้วยเช่นกันบอกใบ้ให้เขาวางใจทุกอย่างยังมีพวกเขาอยู่หน้า เซาหยีตัวน้อยผู้น่าสงสารของข้า พวกเผ่าหยกเหล่านั้นสมควรโดนมีดนับพันเล่มแทงให้ตายข้าจะไม่ปล่อยไปสักคนพวกเขาดึงกระดูกสะบักของเจ้าเพียงแค่ข้าพบคนของเผ่าหยกพบคนหนึ่งข้าก็จะดึงกระดูกสะบักคนหนึ่ง พบสองคนข้าก็จะดึงกระดูกสะบักทั้งคู่ จะต้องดึงกระดูกสะบักของพวกเขาทั้งเผ่าหยกออกมาให้ได้เป็นแน่ แฮมแฮม ซ่งอวีแบกดาบแก้วเจ็ดมณีไว้ปิดปากกระแอมสองสามที่ส่งสัญญาณให้สุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนหยุดพูดถึงกระดูกสะบักได้แล้ว เกรงว่านี่คงจะเป็นบาดแผลไปชั่วชีวิตของเวินเส้าหยี แต่บังเอิญสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนไม่เข้าใจความหมายในคำพูดของเขาและยังถามกลับอีกว่าทำไมเจ้ายังได้ไออยู่ตลอด โตขนาดนี้แล้วยังจะเป็นหวัดอีก เจ้าก็ไม่กลัวว่าจะขายหน้าบ้างหรือไง ซ่งอวีรู้สึกเก้เก้กังกังเล็กน้อย เวินเส้าหยีทำเป็นไม่รู้ กู้ชูหนวนกลับรู้สึกอิจฉาเวินเส้าหยีขึ้นมาเล็กน้อยแล้ว ไม่ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าเผ่าน้อยของเผ่าเทียนเฟินหรือไม่อย่างน้อยสุดยอดผู้อาวุโสไม่กี่คนนั้นก็ล้วนปฏิบัติต่อเขาอย่างจริงใจ ผู้อาวุโสเฉินรีบไกล่เกลี่ยเอ่ยขึ้นว่าร่างกายของหัวหน้าเผ่าน้อยบาดเจ็บจำเป็นต้องพักผ่อนเช่นนั้นให้หัวหน้าเผ่าน้อยไปรักษาอาการบาดเจ็บให้ดีก่อนจะดีกว่ามีเรื่องอะไร พวกเราค่อยมาคุยกันทีหลังได้หรือไม่ ลูกน้องคนสนิทของรองหัวหน้าเผ่าซือคงผู้อาวุโสอยู่คัดค้านขึ้นทันทีเขาเป็นหัวหน้าเผ่าน้อยจริงหรือไม่ก็ยังไม่รู้จะรักษาอาการบาดเจ็บอะไรบางทีบาดแผลของเขาอาจจะเป็นเรื่องเท็จก็ได้ คำพูดนี้ไม่พูดว่าสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนจะเดือดดาล แม้แต่ผู้อาวุโสเฉินและคนอื่นๆก็โกรธจนทนไม่ได้เช่นกัน เวินเส้าหยีบาดเจ็บสาหัสเพียงใดเขาไม่มีตาหรือไง หากไม่ใช่เพราะสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนทุ่มเททำทุกอย่างสิ้นเปลืองกำลังภายในไปไม่น้อยเพื่อช่วยเขาเกรงว่าเขาก็คงตายไปนานแล้ว แม้จะเป็นเช่นนี้อาการบาดเจ็บของหัวหน้าเผ่าน้อยก็ยังคงสาหัสอยู่มาก และกระดูกสะบักก็ถูกทำลายไปอย่างแท้จริงแล้ว ไม่รอให้ผู้อาวุโสเฉินกล่าวฝ่ามือหนึ่งของสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนเข้าไปปังเสียงหนึ่งตีสะเทือนผู้อาวุโสอยู่อย่างรุนแรงจนลอยกระเด็นร่วงไปไกลกว่า10 เมตร ความหนักหน่วงของพลังนั้น ทำให้สิงโตหินของตำหนักเฉินอวีพังทลายลงอย่างดังสะเทือนเลื่อนลั่น ผู้อาวุโสอยู่กระอักเลือดออกมาคนก็สลบไปตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย กำลังภายในช่างแข็งแกร่งจริงๆ พลังฝ่ามือช่างดุดันมาก ความเร็วเร็วก็เร็วมาก ช่างเป็นสุดยอดผู้อาวุโสที่เข้าข้างคนฝั่งตัวเองจริงๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่838ไม่ใช่ดังคาด ผู้ใดกล้าพูดว่าเวินเส้าหยีไม่ใช่หัวหน้าเผ่าน้อยข้าก็ไม่กล้ารับรองว่าการลงมือครั้งหน้าเขายังจะสามารถมีชีวิตได้อีกหรือไม่ สุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนกวาดสายตามองทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างเย็นชาโดยเฉพาะรองหัวหน้าเผ่าซือคง คนอื่นหวาดกลัวรองหัวหน้าเผ่าซือคงแต่เขาไม่กลัว ไม่ว่าผู้ใดก็รู้ว่าผู้อาวุโสอยู่เป็นลูกน้องคนสนิทของรองหัวหน้าเผ่าซือคงตีเขาก็เท่ากับการตบหน้ารองหัวหน้าเผ่าซือคงโดยไม่ต้องสงสัย แต่สุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนก็ไม่ได้ไว้หน้าแม้สักนิด ทั้งยังประกาศเตือนรองหัวหน้าเผ่าซือคงต่อหน้าสาธารณชนอีกด้วย คนที่อยู่เป็นตามสถานการณ์แต่ละคนก็ก้มหน้าทั้งไม่กล้ามองซ่งหยวนและไม่กล้ามองซือคง แต่มีผู้อาวุโสสองสามคนที่อยู่ข้างกายของรองหัวหน้าเผ่าซือคงต้องการจะแย้งกลับก็ไม่รู้ว่าคิดได้ถึงวิธีการของสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนหรือไม่คำพูดมาถึงปากก็ฝืนกลืนกลับไปแล้ว แต่สุดยอดผู้อาวุโสตงหลิงกลับกล่าวว่าท่านซ่งทำไมท่านต้องมีอารมณ์ฉุนเฉียวถึงเพียงนี้ด้วยตัวตนของหัวหน้าเผ่าน้อยเป็นเรื่องสำคัญใหญ่หลวงทุกคนก็แค่อยากจะทำให้กระจ่างเท่านั้น เดิมทีเขาก็เป็นลูกชายแท้ๆของหัวหน้าเผ่ามีอะไรต้องทำให้กระจ่างอีก เช่นนั้นท่านบอกข้าหน่อยทำไมก่อนที่หัวหน้าเผ่าจะเข้าฌานถึงได้บอกกับพวกเราสุดยอดผู้อาวุโสทั้งหลายว่าหากหัวหน้าเผ่าน้อยมีใจเป็นอื่น ก็สามารถปลดเขาได้โดยตรงละ สีหน้าของสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนเปลี่ยนไปเล็กน้อย แม้จะแค่แวบผ่านไปเท่านั้น แต่ก็ถูกเวินเส้าหยีที่ละเอียดอ่อนจับไว้ได้แล้ว สมองของเขาเหมือนกับโดนถล่มไปทันที แทบจะไม่กล้าเชื่อคำพูดที่มาจากปากของสุดยอดผู้อาวุโสของตงหลิงว่านั้นเป็นคำที่ออกมาจากปากพ่อของเขาจริงๆข้าไม่รู้ว่าท่านกำลังพูดอะไรสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนปฏิเสธ ท่านรู้ นอกจากท่านแล้ว ยังมีสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยอยู่เย่และคนอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์อีก แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะไม่อยู่แล้ว แต่ข้าจำได้ว่าสุดยอดผู้อาวุโสหยุนเฟิงและสุดยอดผู้อาวุโสหยุนเยเว่รวมทั้งรองหัวหน้าเผ่าก็อยู่ในตอนนั้นด้วย สุดยอดผู้อาวุโสของตงหลิงพูดจบก็หันหน้าไปมองหยุนเฟิงและหยุนเยเว่สุดยอดผู้อาวุโสสองท่านนั้น แววตาของพวกเขาเป็นประกายราวกับว่าไม่อยากเอ่ยถึงเรื่องนี้แต่สุดยอดผู้อาวุโสของตงหลิงก็บีบคั้นอย่างยิ่งยวดพวกเขาจึงทำได้เพียงยอมรับ หัวหน้าเผ่าพูดเช่นนี้จริงแต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าหัวหน้าเผ่าน้อยจะไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของหัวหน้าเผ่า ใช่แล้วหัวหน้าเผ่าน้อยก็มีหน้าตาเหมือนแม่ของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่เหมือนหัวหน้าเผ่าเลยสักนิด หือเจ้าก็หน้าตาไม่เหมือนพ่อของเจ้างั้นเจ้าก็ไม่ใช่ลูกชายแท้ๆที่พ่อเจ้าให้กำเนิดแล้วสินะ สุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนตอบกลับโดยไม่เกรงใจใดๆตงหลิงระงับความโกรธไว้และพูดต่อในวันที่ฮูหยินชิวเสียชีวิตหัวหน้าเผ่าก็พึมพำอย่างเสียสติอยู่คนเดียวในห้องนอนกับเถ้ากระดูกของฮูหยินชิวบอกว่าเขาไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของเขาเขาจะไม่ยอมรับเขาจะไม่มีทางยอมรับเขาในทุกๆชาติ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะมอบเผ่าเทียนเฟิ่นไว้ในมือของเขาเรื่องนี้พวกเจ้าล้วนจำได้สินะ บรรดาผู้คนในเผ่าต่างพากันตะลึง พวกเขาไม่ได้ตะลึงกับเพียงแค่คำพูดของสุดยอดผู้อาวุโสของตงหลิงเท่านั้น แต่ยังมีการหลบหลีกที่ไม่เป็นธรรมชาติของสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนอีกด้วย จิตใจของเวินเซาหยีสั่นไหวเล็กน้อยถามไปทางสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนเป็นเช่นนี้หรือ เจ้าหนูเซาหยีการตายของฮูหยินชิวกระทบกระเทือนจิตใจของหัวหน้าเผ่ารุนแรงเกินไป ตอนนั้นหัวหน้าเผ่าสติเลอะเลือนเขาเพียงแค่พูดว่าเขาไม่ได้พูดชื่อของเจ้า เขาในคำพูดของหัวหน้าเผ่าอาจจะไม่ได้เป็นเจ้า คำพูดนี้เฉยๆเกินไป ไม่ต้องพูดว่าเวินเซาหยีจะไม่เชื่อ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่เชื่อเช่นกัน นอกจากหัวหน้าเผ่าน้อยแล้วหัวหน้าเผ่าก็ไม่ได้มีลูกชายคนที่สองอีก และยิ่งไม่ได้มีลูกนอกสมรสอะไรด้วย นอกจากจะพูดถึงหัวหน้าเผ่าน้อยแล้วยังจะพูดถึงใครได้อีก มีหน้าล่ะหัวหน้าจึงไม่ค่อยยินดียินร้ายกับหัวหน้าเผ่าน้อยที่แท้ก็มีเหตุผล เวินเซาหยียิ้มอย่างขมขื่นทันที ก่อนหน้านี้เขาไม่ปรารถนาให้ตัวเองเป็นคนของเผ่าเทียนเฟิน หากเขาไม่ใช่คนของเผ่าเทียนเฟินบางทีกู้ชูหนวนก็อาจจะไม่ได้โกรธแค้นเกลียดชังอย่างลึกซึ้งขนาดนี้ ตอนนี้เป็นไปได้มากว่าเขาจะไม่ใช่คนของเผ่าเทียนเฟินแต่ทำไมในจิตใจของเขาถึงได้ยังรู้สึกเป็นทุกข์ได้ขนาดนี้อีก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 839 ระเบิดแล้ว 2-3 ปีก่อนหัวหน้าเผ่าได้รับบาดเจ็บสาหัสเสียเลือดมากเกินไป จำเป็นต้องใช้เลือดของญาติสายตรงเพื่อรักษา ในขณะนั้นทุกคนล้วนเสนอถึงหัวหน้าเผ่าน้อยแม้แต่หัวหน้าเผ่าน้อยก็รับอาสาเองต้องการใช้เลือดของตัวเองช่วยรักษาให้หัวหน้าเผ่า แต่หัวหน้าเผ่าปฏิเสธแล้ว เขายอมตายก็ไม่ยอมใช้เลือดของหัวหน้าเผ่าน้อยนี่หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าหัวหน้าเผ่าน้อยไม่ใช่ลูกชายของหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่ารู้กระจ่างอยู่แก่ใจตัวเองว่าเลือดของเขาใช้ไม่ได้ ดังนั้นจึงได้ยืนกรานที่จะปฏิเสธ ยังมีอีก มีครั้งหนึ่งที่หัวหน้าเผ่าฝึกวิทยายุทธจนแทบจะเสียสติเขาชี้ไปที่หัวหน้าเผ่าน้อยแล้วตะโกนเสียงดังอยู่ตลอดว่าเจ้าไม่ใช่ลูกชายของข้าเจ้าไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของข้า ทุกประโยคที่สุดยอดผู้อาวุโสของตงหลิงผู้สีหน้าของสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนและคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย พวกเขาอยากโต้แย้งแต่บังเอิญสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงไม่สามารถโต้แย้งได้โดยสิ้นเชิง ยังมีอีก วิทยายุทธของหัวหน้าเผ่าสูงส่งค้ำฟ้าบรรลุถึงระดับ7และหัวหน้าเผ่าน้อยก็เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของหัวหน้าเผ่าทำไมหัวหน้าเผ่าจึงไม่เคยสอนวิทยายุทธให้หัวหน้าเผ่าน้อยเลยล่ะ กระทั่งยังปฏิเสธการฝึกฝนวิทยายุทธของเขาอีกด้วย ตืด บรรดาผู้คนแตกตื่นแล้ว เสียงการวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นดั่งกระแสน้ำ สุดยอดผู้อาวุโสตงหลิงพูดมีเหตุผลเรื่องเดียวอาจจะเป็นความบังเอิญแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะบังเอิญไปทุกเรื่องหรอกนะ ก็ใช่นะสิ อนาคตหัวหน้าเผ่าน้อยจะต้องเป็นผู้นำปกครองเผ่าเทียนเฟินไม่มีวิทยายุทธขั้นสุดยอดจะได้ยังไงหัวหน้าเผ่ามีความตั้งใจจะสืบทอดตำแหน่งให้เขาแล้วจะไม่สอนวิทยายุทธให้เขาได้อย่างไรกระทั่งยังพูดอีกว่าหากหัวหน้าเผ่าน้อยมีใจเป็นอื่น ก็สามารถปลดเขาได้โดยตรง ใช่แล้วล่ะ ตอนนั้นหากไม่ใช่เพราะสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยและคนอื่นๆยืนกรานว่าต้องการจะสอนศิลปวิทยายุทธให้หัวหน้าเผ่าน้อยด้วยตัวเอง เกรงว่าตอนนี้หัวหน้าเผ่าน้อยก็คงเป็นเพียงแค่คนธรรมดาจะกลายเป็นคนระดับ6ที่มีความสามารถสูงส่งได้อย่างไร ตามที่พวกเจ้าพูดก็เป็นไปได้ว่าหัวหน้าเผ่าน้อยจะไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของหัวหน้าเผ่าจริงๆเช่นนั้นหรือ ข้าว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียง เมื่อเห็นว่าสถานการณ์นั้นหลุดจากการควบคุมซ่งวี่ยิ้มอย่างอบอุ่นกล่าวขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าหัวหน้าเผ่าน้อยจะเป็นลูกชายแท้ๆของหัวหน้าเผ่าหรือไม่ ก็รอให้หัวหน้าเผ่าออกจากฌานก่อนแล้วค่อยถามทีหลังก็ได้ ทุกคนไม่ต้องกังวลไม่จำเป็นต้องถกเถียงกัน หากว่าหัวหน้าเผ่าน้อยเป็นลูกชายของหัวหน้าเผ่าจริงจะไม่ทำให้หัวหน้าเผ่าน้อยปวดใจหรือ คือหัวหน้าเผ่าเข้าฌานเป็นเวลานานแล้วไม่ยอมออกมาสักทีขนาดเผ่าเทียนเฟิ่นเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้เขาก็ยังไม่ออกจากฌานอีก ข้านึกสงสัยแล้วสิว่าหัวหน้าเผ่าน้อยได้ทำอะไรกับหัวหน้าเผ่าหรือไม่ตงหลิงกล่าว ซ่งหยวนถลกแขนเสื้อขึ้นแทบอยากจะจัดการเขาอย่างหนักสักยกหนึ่ง ตาเฒ่าตงหลิง วันนี้เจ้าจงใจสร้างปัญหาให้หัวหน้าเผ่าน้อยใช่หรือไม่หัวหน้าเผ่าน้อยนิสัยซื่อตรงมีเมตตามีความเคารพต่อหัวหน้าเผ่าเป็นอย่างยิ่งเขาจะทำอะไรหัวหน้าเผ่าได้ แดนต้องห้ามที่หัวหน้าเผ่าเข้าฌานมีเพียงหัวหน้าเผ่าน้อยที่เข้าออกได้ เจ้าบอกว่าหัวหน้าเผ่าน้อยไม่ได้ทำอะไรหัวหน้าเผ่างั้นเจ้าบอกข้าหน่อยว่าทำไมหัวหน้าเผ่าถึงไม่ออกจากฌาน ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าทำไมหัวหน้าเผ่าไม่ออกจากฌาน ข้าไม่ใช่พยาธิไส้เดือนในท้องของเขาสักหน่อยข้าเชื่อเพียงแค่เจ้าหนูเส้าหยี เขาจะไม่ทำเรื่องที่โหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรมผิดต่อคุณธรรมเป็นแน่ เรื่องสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยและคนอื่นๆกว่า 2,000 คนที่เสียชีวิตอย่างน่าอนาถในเผ่าหยก หัวหน้าเผ่าน้อยก็ยังไม่ได้อธิบายสักอย่าง หัวข้อสนทนาพูดวนไปมาก็วนมาตรงนั้นอีก ไม่ต้องพูดถึงสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนแม้แต่ผู้อาวุโสเฉินก็โมโหแล้ว ข้าวสามารถกินมั่วซั่วได้ แต่คำพูดจะพูดมั่วซั่วไม่ได้ผู้อาวุโสเฉินกล่าวเตือนเขาไม่สนว่าเขาจะเป็นสุดยอดผู้อาวุโสมีความอาวุโสมากว่าเขารุ่นหนึ่งหรือไม่หรอกนะ รองหัวหน้าเผ่าซือคงหัวเราะอย่างเย็นชาเสียงหนึ่ง ไม่มีหลักฐาน พวกเราก็ไม่พูดเป็นธรรมดา นอกจากเวินเซาหยีแล้วยังมีลูกศิษย์อีกคนที่โชคดีหนีรอดกลับมาได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 840 ฝึกวิทยายุทธจนจิตมารครอบงำรองหัวหน้าเผ่าซือคงปรบมือลูกศิษย์ในเผ่าหยกผู้หนึ่งเดินออกมาด้วยความสันเทา ทุกคนจำได้ว่านั่นคืออาหูลูกศิษย์ของสุดยอดผู้อาวุโสอยู่เย่ รองหัวหน้าเผ่าซือคงกล่าวไม่ต้องกลัวพูดเรื่องทั้งหมดที่เจ้าเห็นที่เผ่าหยกออกมาก็พอแล้วมีข้าอยู่ผู้ใดก็ทำร้ายเจ้าไม่ได้ ฟันของอาหูสั่นกึกกึกก้มหน้าไม่กล้ามองเวินเซาหยีคำพูดที่พูดออกมาก็ติดอ่างอยู่ตลอดบนใบหน้ายังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่รู้ว่ากลัวอะไรกันแน่ ข้า เพราะว่าข้ารู้วิชาแปลงโฉมเล็กน้อยสุดยอดผู้อาวุโสอยู่เย่จึงให้ข้าแปลงโฉมเป็นลูกศิษย์ในเผ่าหยกปะ ปนเข้าไป ข้าเห็นกู้ชูหนวนหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยกสละชีวิตช่วยหัวหน้าเผ่าน้อยอยู่หลายครั้ง ข้ายังเห็นด้วยว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าอินเอ๋อถูกคนในเผ่าของนางฆ่า เพราะว่าช่วยเหลือหัวหน้าเผ่าน้อย กู้ชูหนวนช่วย รักษาบาดแผลให้หัวหน้าเผ่าน้อยหัวหน้าเผ่าน้อยยังพูดจาหัวเราะอยู่กับนางด้วย เหมือนว่าเป็นเพื่อนกันมาหลายปีเช่นนั้น เพ้อเจ้อเหลวไหลทั้งเพเผ่าเทียนเฟิ่นของพวกเราและเผ่าหยกอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้เจ้าหนูเส้าหยีจะอยู่กับคนเหล่านั้นได้ยังไง ยิ่งไปกว่านั้นจะสนิทสนมกับหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยกขนาดนั้นได้อย่างไรสุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนกล่าวด้วยความโกรธ อาหูตกใจกลัวจนรีบหลบไปด้านหลัง รองหัวหน้าเผ่าซือคงกล่าวหัวหน้าเผ่าน้อยเจ้าพูดเองละกันว่าที่อาหูพูดมาเป็นความจริงหรือไม่ มุมปากของเวินเส้าหยีขยับแล้วขยับอีกเหมือนไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไร สุดยอดผู้อาวุโสซ่งหยวนตกใจทันที หรือว่าที่เขาพูดเป็นความจริง เรื่องราวซับซ้อนเล็กน้อย แต่ข้าไม่ได้ทรยศหักหลังเผ่าเทียนเฟินและยิ่งไม่ได้ทำร้ายให้ผู้อาวุโสและพวกพี่น้องที่เข้าไปที่เผ่าหยกเสียชีวิต ดังนั้นก็เท่ากับเจ้ายอมรับในสิ่งที่อาหูพูดเมื่อครู่แล้วใช่หรือไม่รองหัวหน้าเผ่าซือคงไม่ยอมปล่อยไปแม้สักนิด เวินเส้าหยีซื่อตรงมาตลอด เห็นสีหน้าท่าทางของเขาทุกคนก็รู้โดยประมาณแล้วว่าที่อาหูพูดเป็นเรื่องจริง ผู้อาวุโสในเผ่าหลายท่านโกรธจนตัวสั่นเจ้าเป็นหัวหน้าเผ่าน้อยของเผ่าเทียนเฟินหลายปีมานี้เผ่าหยกทำร้ายพวกเราเผ่าเทียนเฟินเช่นไร เจ้าไม่รู้เลยเช่นนั้นหรือ ทำไมเจ้าถึงยังได้พูดจาหัวเราะขบขันกับหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยกได้อีก ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าเจ้ากับกู้ชูหนวนหัวหน้าเผ่าหยกมีความสัมพันธ์กันเป็นความจริงงั้นหรือ กู้ชูหนวนที่หลบอยู่ในฝูงชนมุมปากกระตุก นางมีความสัมพันธ์กับเวินเส้าหยี คนพวกนี้เป็นบ้าไปแล้วสินะ นางกับเวินเส้าหยีถูกกั้นไว้ด้วยความแค้นของทั้งสองเผ่าจะมีความสัมพันธ์กันได้ยังไง คนพวกนี้อยากทำให้เวินเส้าหยีล่มจมยังจะอ้อมค้อมมากมายขนาดนั้นอีก หัวหน้าเผ่าน้อยถูกพวกผู้อาวุโสของเผ่าหยกขังไว้ที่เหวลึกอนันต์กู้ชูหนวนก็ไม่สนใจใดๆกระโดดลงไปที่เหวลึกอนันต์ช่วยหัวหน้าเผ่าน้อยออกมา จากนั้นไม่นานกู้ชูหนวนก็หลอกให้สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยเข้าไปที่เหวลึกอนันต์ สุดท้าย สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยก็เสียชีวิตอยู่ที่เหวลึกอนันต์และหัวหน้าเผ่าน้อยกลับถูกกู้ชูหนวนปล่อยออกมาอย่างลับๆแล้ว เขายิ่งพูดเสียงยิ่งเบาสุดท้ายเสียงก็แทบจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วทั้งร่างก็สั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ ผู้คนในเผ่าเทียนเฟิ่นฟังจนรู้สึกขุ่นเคืองเป็นที่สุดแต่กู้ชูหนวนกลับยังเย็นชาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่พูดด้านหน้ายังพอจะฟังได้ แต่สิ่งที่พูดด้านหลังช่างเป็นคำพูดที่น่าขบขันและไม่มีแหล่งที่มาโดยแท้จริง ได้ยินแล้วใช่หรือไม่การตายของสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยและคนอื่นๆสลัดความข้องเกี่ยวออกจากเวินเซาหยีไม่พ้นให้คนมาคุมตัวหัวหน้าเผ่าน้อยไว้ ผู้ใดกล้าลงมือซ่งหยวนกล่าว รองหัวหน้าเผ่าซือคงกล่าวอย่างเย็นชาสุดยอดผู้อาวุโสข้าเคารพท่านนอบน้อมต่อท่าน แต่ภูมิหลังของหัวหน้าเผ่าน้อยมีความแตกต่างและยังหักหลังเผ่าเทียนเฟินอีก หลอกล่อให้ผู้อาวุโสและลูกศิษย์ของเผ่าเทียนเฟินตายไปมากมายขนาดนั้น พวกเราจำเป็นต้องคุมตัวเขาไว้ก่อน ภูมิหลังของเขาเป็นอย่างไรรอหัวหน้าเผ่าออกมาก็จะกระจ่าง ในส่วนของการหักหลังเผ่าเทียนเฟินเหลวไหลไม่มีเหตุผลโดยแท้จริง รายงาน รองหัวหน้าเผ่าเหล่าผู้อาวุโสทุกท่าน แย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับหัวหน้าเผ่า เกิดเรื่องแล้ว หัวหน้าเผ่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น หัวหน้าเผ่าฝึกวิทยายุทธจนจิตมารครอบงำพุ่งออกมาจากแดนต้องห้ามแล้วขอรับพบเห็นผู้คนก็สังหารลูกศิษย์มากมายล้วนตายด้วยน้ำมือของหัวหน้าเผ่าไม่ทันได้รอให้ผู้อาวุโสเข้าไปช่วย หัวหน้าเผ่าก็ล้มลงไปพื้นแล้วก็ไม่ได้ลุกขึ้นอีกขอรับ อะไรเรียกว่าล้มลงพื้นแล้วไม่ได้ลุกขึ้นอีก เกิดเรื่องอะไรกับหัวหน้าเผ่ากันแน่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ